セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ high school มิตรภาพอย่างเรื่อง The Hairy Bird จะเป็นอย่างไรเมื่อกลุ่มเด็กสาวโรงเรียนหญิงล้วนได้ล่วงรู้ความลับว่าอีกไม่นาน โรงเรียนแห่งนี้จะกลายเป็นโรงเรียนสหศึกษาปะปนอยู่กับเหล่าเด็กผู้ชาย และด้วยความเกรงกลัวว่าวัฒนธรรมของโรงเรียนเด็กผู้หญิง จะถูกกลืนกินโดยระบบชายเป็นใหญ่ พวกเธอจึงได้เริ่มแผนการต่อต้านฉบับแยบยลขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลยหากเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิกแก๊งแมวอ้วน ไม่เพียงแต่เพื่อนๆจะได้สนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สมาชิกทุกคนยังมีไอคอนเหมียวอ้วนน่ารักไว้ใช้เพื่อพูดคุยกันเวลาคอมเมนต์และเลี้ยงเหมียวอ้วนเพื่อเติบโตไปพร้อมๆกัน หากอยากจะสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้กัน ก็อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี 1963 โอเดตซินแคลร์หรือโอดี เด็กสาววัย 17 ปี ถูกพ่อแม่บังคับให้ย้ายไปอยู่โรงเรียนประจำหญิงล้วนกระทันหัน หลังจากที่พวกเขาได้ล่วงรู้แผนการเปิดซิงของลูกสาวกับเดนิสแฟนหนุ่ม ในโรงเรียนสหที่เธอเพิ่งย้ายจากออกมาเมื่อมาถึงโรงเรียน โอดีได้พบกับเอบบี้ หัวหน้าคณะกรรมการนักเรียนสุดเหนียวที่ครอบครัวของเธอ ผ่านการเรียนที่โรงเรียนสตรีแห่งนี้มายาวนานกว่า4รุ่น จากนั้นแอบบี้ก็ได้อาสาเป็นคนพาเด็กใหม่ไปทัวร์แนะนำโรงเรียนอย่างชำนาญ แต่มันก็กลับสร้างความเบื่อหน่ายให้กับโอดีอยู่ไม่น้อย ขณะเดียวกัน เด็กสาวก็ได้ทำความรู้จักกับครูใหญ่แม็กเวนที่เข้ามาต้อนรับอย่างสุภาพและมาดขรึม ครูได้อธิบายกฎเด็ดขาดประจำโรงเรียนให้กับโอดีได้ฟัง ว่าถ้าหากมีการเข้าเรียนสาย เด็กนักเรียนที่นี่จะถูกลงโทษด้วยการไปผ่าฟืนตามระเบียบที่ได้วางเอาไว้ซึ่งหลังจากทัวร์แนะนำโรงเรียนจบลง โอดีกลับมายังหอพักในของโรงเรียน และได้พบกับทิงกา เด็กสาวหน้าตาน่ารักกับเวเรนา สาวท่าทางหลักแหลมและมีเสน่ห์ พวกเธอคือตัวสร้างปัญหาหลักของโรงเรียน ที่กำลังพยายามรื้อข้าวของของโอดีออกมาสำรวจกันอย่างสนุกสนาน แต่โอดีที่เบื่อหน่ายก็ได้แสดงสีหน้าสุดเซ็งอย่างเรียบเฉย พร้อมตำหนิสองสาวรูมเมทด้วยสำนวนคำพูดเด็กเมืองกรุงที่คิดขึ้นมาเอง จนทำให้ทิงก้ากับเวเรนารู้สึกปลื้มใจที่เห็นโอดีไม่ได้เป็นพวกขี้แพ้อย่างที่พวกเธอคาดเดากันเอาไว้เมื่อถึงช่วงอาหารเย็น โอดีก็ได้พบว่าโรงเรียนสตรีแห่งนี้มีกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดทั้งในเรื่องของการแต่งกายอย่างมิดชิด และการใส่เครื่องประดับต่างๆ ที่ไม่อนุญาตให้เด็กสาวคนไหนก็ตาม ตกแต่งร่างกายด้วยของสวยหรู ซึ่งทิงกาก็ได้ท้าทายอำนาจนี้ โดยการร้อยคลิปหนีบกระดาษมาเป็นต่างหู โชว์ให้กับแอบบี้และคณะกรรมการนักเรียนที่กำลังตรวจตราอยู่บริเวณทางเข้าของโรงอาหาร โดยอ้างเหตุผลว่ามันไม่ใช่เครื่องประดับ แต่ก็ไม่วายที่สุดท้ายทิงกาก็ถูกแอบบี้ยึดต่างหูที่ทำขึ้นเองนั้นไปตามระเบียบอยู่ดีระหว่างมื้ออาหาร โอดีก็ยังได้รู้จักกับเพื่อนในแก๊งของทิงก้ากับเวเรนาเพิ่มเติมมาอีก2คน ซึ่งได้แก่โมโม เด็กสาวอัจฉริยะที่หลงไหลวิชาเคมีเป็นอย่างมาก และทวิตตี้ เด็กสาวอ่อนต่อโลกที่รักการกินเป็นชีวิตจิตใจ แต่เธอก็มักจะจบมื้ออาหารด้วยการกินน้ำสมุนไพร ที่ช่วยในการอาเจียนออกมาเพื่อควบคุมน้ำหนักของตัวเอง ซึ่งโมโมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องนี้เท่าไหร่นักและมักจะคอยห้ามเพื่อนซี้อยู่เสมอเพราะเมื่อใดที่ทวิตตี้ได้อาเจียนออกไปแล้วนั้นเธอก็จะกลับมาหิวและกินดังเดิมนั่นเองเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าโอดีได้พยายามเรียนที่นี่เพื่อให้เวลาผ่านไปด้วยความเบื่อหน่ายเธอยังคงเขียนจดหมายหาแฟนหนุ่มอยู่เสมอซึ่งโอดีก็ได้หวังที่จะใช้โอกาสในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แอบไปหาชายหนุ่มที่นิวยอร์กแต่พ่อแม่ที่รู้ทันก็ได้รายงานเรื่องนี้กับครูใหญ่ดักทางเอาไว้ทำให้ความหวังของเด็กสาวกลับต้องพังทลายลงในทันทีและถึงแม้โอดีจะต่อต้านพ่อแม่ในการมาเรียนที่นี่มากแค่ไหนเธอก็ยังสามารถสร้างผลงานในการเรียนวิชาการเมืองการปกครองออกมาได้เป็นอย่างดีถึงขั้นที่ครูดิวอี้ผู้สอนวิชานี้ได้กล่าวชักชวนให้เด็กสาวไปศึกษาดูงานกับเขาที่นิวยอร์กในช่วงวันหยุดที่ใกล้จะมาถึงนี้แต่เมื่อโอดีได้นำเรื่องนี้มาปรึกษากับกลุ่มเพื่อนบริเวณลานตัดฟืนที่ประจำของกลุ่มเด็กสาวพวกเธอก็ได้ให้ความเห็นเป็นเสียงเดียวกันถึงเรื่องที่ครูดิวอี้มักชอบแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับเด็กนักเรียนสาวแถมยังเป็นจอมบ้ากามอีกด้วยมันจึงทำให้โอดีรู้สึกผิดหวังอีกครั้งเวเลน่าที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ยื่นข้อเสนอกับเหล่าเพื่อนๆที่พวกเธอต้องการหาทางกำจัดครูชายคนนี้ให้ออกไปจากโรงเรียนได้แล้วก่อนที่สี่สาวจะคิดแผนการไปนิวยอร์กมาให้กับโอดีโดยการสร้างจดหมายอนุญาตของผู้ปกครองปลอมจากลายมือของทวิตตี้ที่มักจะเขียนให้เพื่อนๆอยู่เป็นประจำส่งให้กับครูใหญ่ไปจังหวะเดียวกันแก๊งเด็กสาวก็ได้แอบมาด้านนอกของโรงเรียนราวกับว่าเป็นเรื่องปกติของพวกเธอและด้วยออร่าความน่ารักของทิงก้ามันก็ดันแผ่ไปสะดุดตาเด็กหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งที่อยู่ในแก๊งสุดเฮี้ยวกับเพื่อนๆบริเวณนั้นซึ่งเขาก็ไม่รอช้าสะกดรอยตามเด็กสาวและผองเพื่อนเข้ามายังร้านคาเฟ่ก่อนจะแนะนำตัวอย่างเต็มเปี่ยมว่าเขามีชื่อว่าสเน็กกับเพื่อนๆแก๊งชมรมช่างภาพอินดี้ที่มักจะถ่ายภาพสัตว์ที่ถูกรถเหยียบตายบนถนนเก็บไว้ในแกลเลอรี่ของพวกเขาจากนั้นสเน็กก็ได้เข้ามาแสดงท่าทางสนใจทิงก้าอย่างเปิดเผยแต่ด้วยรสนิยมชวนขนหัวลุกของแก๊งเด็กหนุ่มมันก็ทำให้สาวๆพากันหนีพวกเขาออกมาจากร้านพร้อมกลับเข้าไปยังโรงเรียนของพวกเธอในทันทีขณะเดียวกันโอดีเด็กใหม่ก็ถูกแอบบี้สาวกรรมการนักเรียนตำหนิถึงการแต่งกายที่ไม่สุภาพโดยการข่มขู่จะหักดาวจิตพิสัยซึ่งโอดีที่เบื่อหน่ายกับกฎระเบียบของโรงเรียนนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ได้ท้าทายแอบบี้อย่างสนุกปากจนเด็กสาวเจ้าระเบียบต้องยอมถอยออกไปด้วยความไม่พอใจและด้วยเหตุการณ์ในครั้งนี้มันกลับทำให้สี่สาวนักแหกกฎได้กล่าวยอมรับในตัวของโอดีก่อนจะยื่นข้อเสนอให้เด็กสาวมาเป็นส่วนหนึ่งในแก๊ง DAR ที่พวกเธอได้เป็นคนจัดตั้งขึ้นพร้อมพาโอดีไปยังฐานทัพลับที่เป็นห้องโถงใต้หลังคาของอาคารเรียนเก่าแก่โดยที่ไม่มีใครนอกเหนือจากคนในแก๊งล่วงรู้มาก่อนอีกด้วยจากนั้นเวเรนาก็ได้เปิดประเด็นพูดถึงเป้าหมายของกลุ่ม DAR ว่าพวกเธอคือกลุ่มเด็กสาวที่ต่อต้านขนบธรรมเนียมรูปแบบเก่าๆของชีวิตผู้หญิงเมื่อเรียนจบออกไปที่สุดท้ายเด็กสาวเหล่านั้นก็จะกลายเป็นคุณแม่ที่คอยเลี้ยงลูกอยู่ดูแลบ้านอย่างไร้ค่าในความเป็นตัวเองซึ่งเด็กสาวกลุ่ม DAR ก็จะไม่มีทางเป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอนเพราะพวกเธอได้วางแผนชีวิตของตัวเองกันไว้หมดแล้วโดยเริ่มจากโมโม ที่ฝันอยากจะเป็นนักชีววิทยาค้นพบอะไรสักอย่างหนึ่งในนามของตัวเองเวเรนาอยากเป็นเจ้าของนิตยสารชั้นนำของสตรีที่มีชื่อว่ามัว ส่วนทวิตตี้ก็ฝันอยากจะเป็นนักจิตวิทยาผู้โด่งดัง จนได้ขึ้นปกนิตยสารมัวของเวเรนาและสุดท้ายทิงกาก็ฝันอยากจะเป็นนักร้องดาราชื่อดัง แถมเป็นนางแบบให้กับนิตยสารมัว ซึ่งเธอก็จะให้ทวิตตี้เป็นจิตแพทย์ประจำตัวของเธออีกด้วย พวกเธอได้ให้คำปฏิญาณในนามของ DAR ว่าจะคอยช่วยเหลือผลักดันให้เพื่อนในกลุ่ม ได้ถึงฝั่งฝันตามที่หวังกันเอาไว้ จากนั้นเหล่าสี่สาวก็ได้หันกลับมาถามความฝันของโอดีแต่โอดีที่ยังไม่มั่นใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ได้ตอบยังไม่ทันได้คิดอะไร ว่าความฝันของเธอในตอนนี้ คือการได้เปิดซิงมีอะไรกันกับแฟนหนุ่ม ซึ่งมันก็เป็นคำตอบชวนประหลาดใจให้กับเหล่าเพื่อนๆเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเวเรนาที่มองว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องไร้สาระสิ้นดี โอดีจึงได้บอกเหตุผลว่าเมื่อคริสต์มาสเมื่อปีที่แล้ว เธอเพิ่งได้ยาคุมกำเนิดมา แต่ดันถูกแม่จับได้เสียก่อนทำให้เธอพลาดนัดที่จะมีอะไรกันกับแฟนหนุ่มเป็นครั้งแรก ก่อนที่จะถูกส่งตัวมาที่นี่อย่างไม่ทันได้ล่ำลา เวเรนาที่ได้ฟังเช่นนั้น จึงได้ยื่นข้อเสนอที่จะช่วยโอดีให้ได้เจอกับแฟนหนุ่มสมดังใจหวัง แต่ทางนี้เด็กสาวก็จำเป็นที่จะต้องผ่านการทดสอบในการเป็นส่วนหนึ่งของแผนการขจัดครูดิวอี้ให้ออกไปจากโรงเรียนสตรีแห่งนี้ให้ได้เสียก่อน จากนั้นปฏิบัติการกำจัดครูจอมหื่นก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในระหว่างที่กำลังเรียนวิชาการเมืองการปกครอง กลุ่มเด็กสาวจอมปัญหาได้หลอกล่อให้ครูดิวอี้เข้าไปสนใจในตัวของพวกเธอ ส่วนโอดีก็ได้แอบขโมยกระเป๋าของครูหนุ่มซ่อนไว้ในกล่องพัสดุที่เตรียมมา และหลังจากที่หมดคาบเรียน ครูดิวอี้ที่ไม่พบเจอกระเป๋าของเขา ก็ได้เร่งออกไปตามหากระเป๋าในทันที เด็กสาวจึงไม่รอช้า ใช้โอกาสนี้แอบใส่หนังสือภาพวาบวิวลงไป ก่อนที่จะนำกระเป๋ากลับไปวางที่เดิม ซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ครูวิชาอื่นได้เข้ามาสอนต่อทำให้ครูคนนั้นได้เห็นหนังสือในกระเป๋าของครูดิวอี้จนเรื่องนี้ได้ถูกส่งตรงไปยังครูใหญ่ของโรงเรียน เป็นไปตามแผนการของเด็กสาวกลุ่ม DAR ที่ได้วางกันเอาไว้ แต่แล้วครูใหญ่ก็รู้ทันว่าเรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือของเวเรนาที่มักก่อปัญหาแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง เธอถูกเรียกตัวเข้าห้องปกครอง พร้อมคำพูดกล่าวตักเตือนถึงสิ่งที่เด็กสาวได้ทำลงไป ซึ่งเวเรนาก็ได้ให้เหตุผลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเธอต้องการจะปกป้องโรงเรียนที่เธอรักราวกับบ้านแท้ๆของเธอ และบทสนทนาของทั้งสองก็ทำให้รู้ว่าพ่อแม่ของเด็กสาวได้เลิกลากันก่อนที่เธอจะถูกส่งตัวมาอยู่ที่นี่ โดยที่แม่ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ฝรั่งเศส ส่วนพ่อก็ไม่ค่อยใส่ใจทำให้เวเรนาเลือกที่จะอยู่หอพักของโรงเรียนในช่วงปิดเทอมซัมเมอร์ของทุกปี แทนการกลับไปที่บ้านของตัวเอง แต่ไม่ว่าเหตุผลจะมากมายเพียงใด ครูใหญ่ก็จำเป็นที่จะต้องเก็บครูดิวอี้เอาไว้ เพราะเขาไม่ได้กระทำผิดแบบให้เห็นจังๆ และเมื่อจบการพูดคุยกับเวเรนาครูใหญ่ก็ได้เรียกตัวของโอดีเข้ามาพบในเรื่องจดหมายจากผู้ปกครอง ที่เหล่าสาวๆได้แอบปลอมส่งมาก่อนหน้านี้ ซึ่งโชคชะตาก็ดูจะไม่เข้าข้างเด็กสาวเท่าไหร่นัก เพราะแม่ของโอดีก็ดันโทรเข้ามาพูดคุยเรื่องค่าเทอม ครูใหญ่จึงได้ใช้โอกาสนี้ถามถึงจดหมายที่ส่งมา และได้รับรู้ความจริงว่าแม่ของโอดีไม่ได้รู้เรื่องนี้แต่อย่างใดทำให้สุดท้ายโอดีก็ถูกกล่าวตักเตือนถึงการใช้ความฉลาดในทางที่ผิด พร้อมถูกส่งเรื่องให้กับสภานักเรียนลงโทษ โดยการห้ามไม่ให้เธอออกไปไหนตลอดทั้งปีทำให้ช่วงวันหยุดโอดีก็จำเป็นต้องอยู่หอพักของโรงเรียนกับเวเลน่าไปยังเรียนไม่ได้ ซึ่งมันก็เป็นส่วนที่ทำให้ทั้งสองได้พูดคุยและสนิทสนมกันมากขึ้นอีกด้วย ในดึกคืนหนึ่งทวิตตี้ที่หิวโหยหลังจากการอาเจียนอีกครั้งก็ได้แอบย่องขึ้นไปยังฐานทัพลับบนห้องใต้หลังคาของโรงเรียนเพื่อหวังจะไปเอาอาหารกระป๋องที่พวกเธอได้เก็บตุนกันเอาไว้แต่แล้วเด็กสาวก็ดันพลาดท่าตกลงมาจากฝ้าเพดานทะลุห้องทำงานของครูใหญ่ลงมาทำให้ครูใหญ่ที่ตกใจจากเสียงคลึกโครมก็ได้เร่งตามเสียงเข้ามาแต่ก็พบเพียงฝ้าของเพดานที่ถล่มลงมาพร้อมกับน้ำขังมากมายซึ่งครูใหญ่ก็ดันคิดไปว่ามันเป็นเพียงหลังคาที่ชำรุดของอาคารเก่าแก่ที่รอการซ่อมแซมก็เท่านั้นทำให้ทวิตตี้ที่แอบอยู่ใต้โต๊ะทำงานของครูรอดพ้นออกมาได้อย่างเฉียดฉิวจังหวะเดียวกันเหล่าคณะกรรมการผู้บริหารและครูใหญ่ก็กำลังประชุมกันอยู่ในห้องข้างๆซึ่งทวิตตี้ก็ได้บังเอิญได้ยินมาว่าในปีการศึกษาหน้าทางโรงเรียนสตรีของพวกเธอจะรวมกับโรงเรียนชายล้วนที่อยู่ห่างกันไม่ไกลให้เป็นโรงเรียนสหศึกษาจากเสียงโหวตของเหล่าคณะกรรมการที่ต้องการทุนในการซ่อมบำรุงและรักษาภาพลักษณ์ของโรงเรียนสตรีแห่งนี้ให้คงอยู่ต่อไปจากนั้นทวิตตี้ก็ไม่รอช้าเร่งนำข่าวนี้ไปแจ้งกับเพื่อนในกลุ่มซึ่งมันก็สร้างความตื่นเต้นให้กับโอดีและทิงก้าเป็นอย่างมากแต่สองสาวอย่างโมโม่กับเวเรนาที่ไม่อินด้วยก็ไม่คิดเช่นนั้นพวกเธอมองเห็นปัญหาที่จะตามมาหากโรงเรียนกลายเป็นสหศึกษาโมโม่ได้คิดว่าถ้าหากผู้ชายเข้ามาเรียนในโรงเรียนพวกเธอก็จะมีคู่แข่งในการคัดเลือกตัวนักศึกษาเข้ามหาวิทยาลัยเพราะมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ในตอนนี้ต้องการเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วทำให้ความฝันในการเรียนต่อของเธออาจไปได้ไม่ไกลตามที่หวังส่วนเวเรนาก็คิดไปว่าถ้าหากผู้ชายเข้ามาอยู่ในโรงเรียนเหล่านักเรียนสาวก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่เสียไปกับการต้องคอยแต่งตัวให้ดูดีต่อหน้าผู้ชายจนไม่มีเวลาพักผ่อนที่เพียงพอซึ่งมันก็อาจส่งผลต่อพัฒนาการทางสมองทำให้นักเรียนหญิงในโรงเรียนกลายเป็นคนที่ฉลาดน้อยลงก็เป็นได้แต่เพื่อน3คนที่เหลือไม่คิดเช่นนั้นพวกเธอมองว่าสองสาวหวาดระแวงกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นมากจนเกินไปเหล่าเด็กสาวเริ่มถกเถียงกันไปมาจนสุดท้ายแก๊ง DAR ก็ได้แยกจากกันออกมาเป็น2กลุ่มที่ยังไม่สามารถมีความเห็นที่ตรงกันได้ซึ่งโมโมกับเวเลนาก็ยังคงยืนหยัดกับวัตถุประสงค์เดิมของพวกเธอก่อนจะเริ่มจับมือกันคิดแผนการป่วนงานเลี้ยงกระชับมิตรระหว่าง2โรงเรียนที่ใกล้จะมาถึงนี้อีกไม่ช้าโดยที่โมโมก็ได้คิดสูตรเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากส่วนผสมเคมีต่างๆเข้าด้วยกันส่วนเวเรนาก็ได้แกล้งแอบอ้างเป็นสมาคมผู้ปกครองโทรไปหาฟอสเด็กหนุ่มหลานเจ้าของโรงเรียนชายล้วนเพื่อเช็คความแน่ใจว่าพวกเธอจะไม่เล่นงานคนผิดตัวและเมื่องานเปิดบ้านกระชับมิตรมาถึงในช่วงเช้าครูได้ให้เด็กสาวแต่งตัวสวยจับคู่กับเด็กหนุ่มให้พวกเธอได้พาพวกเขาไปแนะนำสถานที่ต่างๆของโรงเรียนเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันแต่แล้วแอบบี้ก็ได้ใช้เส้นสายลูกสาวหัวหน้ากรรมการผู้ปกครองคว้าตัวชายหนุ่มหลานเจ้าของโรงเรียนไปครอบครองซึ่งมันก็สร้างความไม่พอใจให้กับเวเรน่าเป็นอย่างมากเพราะเธอได้เตรียมแผนการเอาไว้มาก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองจากนั้นศึกแย่งชิงชายหนุ่มก็เริ่มต้นขึ้นเวเรน่าทำทุกวิถีทางกลั่นแกล้งแอบบี้เพื่อที่เธอจะได้ใช้ช่วงจังหวะหนึ่งอยู่กับชายหนุ่ม2ต่อ2พร้อมสร้างความประทับใจให้เขารู้สึกตายใจ ส่วนโอดีก็ใช้ช่องว่างในการมาเยือนของโรงเรียนชายล้วน นัดเจอกับแฟนหนุ่มที่อยู่ต่างโรงเรียน โดยการเขียนจดหมายบอกถึงเรื่องแผนการเผด็จศึกที่ทั้งสองได้ตั้งใจจะทำไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งโอดีก็ยังได้แอบซ่อนชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนชายล้วน เพื่อให้แฟนหนุ่มเปลี่ยนเข้ามาได้แบบเนียนๆอีกด้วย ขณะเดียวกันเวเลน่าที่พยายามอ่อยชายหนุ่ม ตามแผนการให้เขาทำผิดกฎเพื่อหวังสร้างเรื่องเสื่อมเสียให้กับโรงเรียนชายล้วน เด็กสาวก็ได้พบว่าฟอสหลานเจ้าของโรงเรียนชายล้วนคนนี้ก็อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆ เพราะเขาก็ไม่สามารถแบกรับความคาดหวัง และกดดันได้ไหวอีกต่อไป จากสังคมโรงเรียนผู้ชาย ที่มักแข่งขันเอาหน้าเอาตาทางสังคมกัน มากกว่าโรงเรียนของเด็กผู้หญิงเสียอีกทำให้สองหนุ่มสาวได้ร่วมคิดจับมือกัน ซึ่งมันก็เข้าทางแผนการของเวลีน่าไปโดยปริยาย กลับมาที่โอดี ในตอนนี้เธอได้เจอกับแฟนหนุ่ม ที่ฐานทัพลับบนห้องใต้หลังคาของโรงเรียน แต่แล้วความเซ็งก็ได้บังเกิด เมื่อชายหนุ่มที่เตรียมตัวมาเผด็จศึกไม่ได้พกถุงยางอนามัยมาด้วย ตามคำขอของเด็กสาวที่ได้เขียนไว้ในจดหมายมาก่อนหน้านี้ ซึ่งเขาก็เลือกที่จะซื้อน้ำยาโฟมคุมกำเนิดมาให้กับเธอได้เป็นฝ่ายใช้แทน และด้วยความที่ทั้งสองยังไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อน มันจึงทำให้พวกเขาหาวิธีใช้อุปกรณ์กันอย่างวุ่นวาย มีหนำซ้ำแฟนหนุ่มก็ยังทำน้ำยาโฟมแตกออกจากกระป๋อง จนโอดีรู้สึกหมดหวังกับเรื่องนี้ด้วยความเซ็งในทันที ขณะเดียวกันที่งานเลี้ยงเต้นรำโมโม่ได้ผสมเครื่องดื่มที่เตรียมมา หลอกให้เด็กหนุ่มกินกันมากมาย ส่วนเวเรนาก็ได้ใช้ช่วงจังหวะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกับปาร์ตี้ สั่งซื้อขวดเหล้าเปล่า จากพ่อครัวคนสนิทในโรงเรียน ก่อนจะนำขวดมากมาย เทใส่ในรถนักเรียนของเหล่าชายหนุ่ม เพื่อเป็นการจัดฉากแบล็กเมลพวกเขา ระหว่างนั้นครูใหญ่ของทั้งสองโรงเรียนก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องการผนึกโรงเรียนของพวกเขาให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งครูใหญ่ฝั่งทางโรงเรียนสตรี ก็แสดงท่าทางไม่ค่อยพอใจ ในการตัดสินใจของเหล่าคณะกรรมการมากนัก และบทสนทนาของทั้งสองก็ทำให้รู้ว่า โรงเรียนหญิงล้วนแห่งนี้กำลังจะถูกปิดตัวลง จากกลุ่มนายทุนที่ต้องการที่ดิน เพราะโรงเรียนขาดทุนสนับสนุนที่จะเข้ามาช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆทำให้เหล่าคณะกรรมการได้ยื่นข้อเสนอแบ่งปันหุ้นส่วนหนึ่ง ให้กับโรงเรียนชายล้วนที่กำลังจะเข้ามา เพราะพวกเขามีฐานศิษย์เก่าคอยสนับสนุนให้เดินหน้าต่อไปได้ เหล่าคณะกรรมการจึงได้ลงมติที่จะรวมสองโรงเรียนนี้เอาไว้ เพื่อเป็นการกอบกู้สถานการณ์นั่นเอง ตอนนี้เหล่าเด็กนักเรียนชายเริ่มมีอาการมึนเมา ทิ้งตัวกันมากมายหลายคน จากฤทธิ์แอลกอฮอล์ในส่วนผสมเครื่องดื่มของโมโม จังหวะเดียวกันทวิตตี้ผู้อ่อนต่อโลกก็ถูกชายหนุ่มคู่ควง หลอกมาอย่างโรงยิมด้วยความเสน่หา ก่อนที่เขาจะจับเธอถอดเสื้อ พร้อมนัดกลุ่มแก๊งเพื่อนที่แอบอยู่บริเวณนั้นมาก่อนหน้านี้ ถ่ายภาพหน้าอกอันเปลือยเปล่าของทวิตตี้ก่อนที่จะพากันจากออกมาอย่างสนุกสนาน ซึ่งมันก็เป็นการเดิมพันในกลุ่มเด็กชายจอมเกเร ที่พวกเขาได้พนันกันเอาไว้ ว่าจะทำการถ่ายภาพหน้าอกของนักเรียนสาวในงานปาร์ตี้คืนนี้ให้ได้นั่นเอง แต่แล้วเมื่อแก๊งของสเน็กชายหนุ่มชมรมถ่ายภาพสัตว์ที่ถูกรถเหยียบได้มาเห็นแก๊งของนักเรียนชายล้วนจอมเกเร พวกเขาก็ไม่รอช้าเข้ามาปล้นชุดนักเรียนด้วยกำลังในทันที เพราะสเน็กต้องการจะเข้าไปในโรงเรียน เพื่อพบเจอกับทิงกาสาวในฝันของเขาอีกครั้ง ส่วนทวิตตี้ที่เสียใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเจอมา ก็ได้ร่ำไห้และนำเรื่องราวต่างๆ มาบอกกับทิงกา ซึ่งมันก็ทำให้ทิงกาเริ่มเดือดแทนเพื่อนของเธอ ก่อนจะเร่งออกตามหาชายหนุ่มเจ้าปัญหาไปทั่วงาน เธอได้พบกับสเน็กอีกครั้ง เขาไม่รอช้าที่จะดึงตัวของเด็กสาวเข้ามาโอบกอดเพื่อเต้นรำไปด้วยกัน ซึ่งทิงกาก็ได้สังเกตเห็นเสื้อนักเรียนของชายหนุ่มว่ามันเป็นชื่อหนุ่มคู่ควงของทวิตตี้ ก่อนจะถามที่มาของมันอย่างสงสัย สเน็กจึงได้ตอบไปว่าเขาได้มันมาหลังจากที่เขาได้ซัดกับเจ้าของเสื้อตัวนี้จนหมอบ ทิงกาที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ได้กล่าวขอบคุณชายหนุ่มด้วยท่าทางหลงใหล เพราะเขาได้ช่วยล้างแค้นให้กับเพื่อนรักของเธอ ซึ่งมันก็เป็นผลพลอยได้จากเรื่องบังเอิญที่ทำให้สเน็กใจฟูขึ้นมากกว่าเดิมอีกด้วย ขณะเดียวกันเวเรนาก็ได้พาฟอสที่กำลังมึนเมามาอย่างห้องนอนของแอบบี้ก่อนที่จะถอดเสื้อผ้าของชายหนุ่มออก เพื่อหวังจะโยนเรื่องเสื่อมเสียให้กับประธานนักเรียนของทั้งสองโรงเรียน โดยที่ฟอสก็รู้ดีถึงเรื่องนี้ แต่จังหวะที่เวเรนากำลังจะจากออกไป ชายหนุ่มก็ได้ขอให้เธอช่วยห่มผ้าให้กับเขา และเมื่อตาสบตาฟอสก็ได้ทำการขโมยจูบแรกของเวเลนาไปทันทีกลับมาทางฝั่งของโอดีอีกครั้ง ที่ในตอนนี้แผนการเผด็จศึกกลับล่มไม่เป็นท่าจากความงุนง่านของชายหนุ่มที่ทำตัวเอาแน่เอานอนไม่ได้ ซึ่งไม่นานพวกเขาก็ถูกพบเข้าโดยครูดิวอี้ที่ได้ตรวจตราเดินสำรวจโรงเรียน และบังเอิญมาพบห้องลับนี้เข้าทำให้สองหนุ่มสาวเร่งสวมเสื้อผ้ากันอย่างร้อนรน ก่อนที่ครูจะทำการไล่แฟนหนุ่มของโอดีให้ออกไปจากห้องโดยเหตุผลที่ชายหนุ่มไม่ได้อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของเขา พร้อมขอพูดคุยกับเด็กสาวเป็นการส่วนตัว จากนั้นครูดิวอี้ก็ได้แสดงคำพูดแทะโลมเพื่อหวังจะแลกเปลี่ยนความลับนี้กับโอดี หากเธอยอมตกลงช่วยเขาในเรื่องอย่างว่า จังหวะเดียวกันแก๊งของสเนกก็ได้เข้ามาขัดขวางได้ทันเวลา พร้อมทิงก้ากับทวิตตี้ที่ได้ตามมาช่วยเพื่อนของเธอ จากนั้นพวกเขาก็ได้ทำการจับครูดิวอี้จอมหื่นกาม ถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมดก่อนที่จะโยนครูลงไปอย่างรูฝ้าเพดาน ห้องของครูใหญ่ที่ทวิตตี้เคยพลาดท่าตกลงไปก่อนหน้านี้ และทิ้งให้เขาอยู่ในนั้น พร้อมกับคำขอร้องอ้อนวอนมากมาย ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้สาวๆได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง และหลังจากจบงานปาร์ตี้ทั้งสองโรงเรียนก็ยังคงมีรายการแสดงโชว์ร้องเพลงประสานเสียงร่วมกันต่อหน้าคณะกรรมการ และบรรดาครูมากมาย แต่เหล่านักเรียนชายที่มึนเมาจากการโดนมอมมาก่อนหน้านี้ ก็ไม่สามารถควบคุมสติของตัวเอง ให้กลับมายืนตรงเหมือนอย่างปกติได้ทำให้สาวๆกลุ่ม DAR ก็ได้ใช้โอกาสนี้นำเครื่องดื่มขับอาเจียนของทวิตตี้มาแจกจ่ายให้กับเด็กหนุ่มทุกคน โดยอ้างว่ามันคือเครื่องดื่มแก้เมาค้าง และเมื่อการแสดงเริ่มต้นขึ้นไปพร้อมกับฤทธิ์ของยา มันก็ได้แปลเปลี่ยนโชว์การร้องเพลง ให้กลายเป็นรายการแข่งขันอาเจียน ไปอย่างน่าสะอิดสะเอียนในทันที หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ นักเรียนชายทุกคนถูกเรียกตัวกลับด้วยสภาพอ่อนเพลียจากความมึนเมา โดยที่ครูใหญ่ของโรงเรียนชายล้วนก็ได้เห็นขวดเหล้ามากมาย อยู่บนรถนักเรียนของเขาทำให้ครูก็ได้เข้าใจผิดคิดไปว่า นักเรียนตัวแสบได้พากันแอบดื่มแอลกอฮอล์มากันก่อนหน้าที่จะมาถึงโรงเรียนนี้ ส่วนกลุ่มนักเรียนเกเร ก็ได้กลับมาด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่า เพราะถูกขโมยชุดไป ซึ่งมันก็ได้สร้างความหงุดหงิดใจให้กับครูใหญ่เป็นอย่างมากในความขายหน้าในครั้งนี้เขาได้กล่าวบทลงโทษที่จะไล่นักเรียนกลุ่มนี้ออกเมื่อกลับไปถึงโรงเรียนของตัวเองอีกด้วยส่วนครูดิวอี้ก็ถูกครูใหญ่กับภรรยาของเขาที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการของโรงเรียนพบเข้าในห้องทำงานของครูใหญ่โดยสภาพแต่งชุดนักเรียนหญิงที่กลุ่มเด็กๆได้โยนลงมาให้ก่อนหน้านี้เพื่อสวมใส่ปกปิดร่างกายอันเปลือยเปล่าของตัวเองซึ่งเขาก็ถูกเชิญออกหลังจากเหตุการณ์นี้ไปด้วยเช่นกันแต่แล้วไม่นานครูใหญ่ก็ได้รู้ความจริงว่าแผนการทั้งหมดมาจากเด็กสาวจอมปัญหาอย่างเวเรนาเธอถูกเรียกตัวเข้าพบในทันทีโดยที่เวเรนาก็ยอมรับกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยเหตุผลที่เธอทำทุกอย่างก็เพื่อโรงเรียนแห่งนี้พร้อมกล่าวโทษครูใหญ่ที่ดันกลายเป็นคนทรยศโรงเรียนเสียเองแต่ครูใหญ่ที่ไม่มีทางเลือกมากนักก็ได้ตอบอย่างหัวเสียที่เธอเองก็พยายามรักษาโรงเรียนแห่งนี้เอาไว้ไม่ต่างกับการที่ผู้หญิงถูกจับให้แต่งงานกับผู้ชายมีเงินเพื่อรักษาเกียรติของตัวเองให้คงอยู่ทำให้สุดท้ายครูก็จำเป็นที่จะต้องเชิญเวเรนาให้ออกจากโรงเรียนอันเป็นที่รักนี้ไปด้วยอีกคนเด็กสาวร่ำไห้ด้วยความเสียใจเป็นอย่างมากครูใหญ่ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้พูดปลอบใจอย่างเชื่อมั่นพร้อมขอให้เวเรนายืนหยัดในตัวเองแบบนี้ต่อไปเพราะครูก็ไม่อยากเห็นเด็กสาวต้องมีบั้นปลายชีวิตที่จบลงแบบเดียวกันกับเธอนั่นหมายความว่าเวเลนาควรใช้ความสามารถอันหลักแหลมที่มีอยู่ตามหาความฝันด้วยตัวเองดีกว่าต้องมาจมปลักอยู่กับสถานที่ที่ไม่แน่นอนแห่งนี้และหลังจากการกล่าวล่ำลาของเวเลนากับเหล่าเพื่อนในแก๊ง DAR ด้วยความเศร้าเสียใจโอดีผู้รักความยุติธรรมก็ได้คิดแผนการบางอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยกอบกู้โรงเรียนสตรีแห่งนี้ด้วยตัวของพวกเธอเองเมื่อถึงวันกล่าวพิธีการจบภาคการศึกษาในช่วงเทอมสุดท้ายของปีครูใหญ่ได้ฝืนใจขึ้นประกาศข่าวแจ้งบอกอย่างเป็นทางการกับเหล่านักเรียนหญิงทุกคนถึงการเป็นโรงเรียนสหศึกษาในช่วงปีการศึกษาถัดไปทำให้เหล่าเด็กสาวก็รู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่ได้ยินเป็นอย่างมากจากนั้นโอดีจึงได้ตัดสินใจลุกขึ้นมาคัดค้านนโยบายนี้พร้อมต้อนกลุ่มนักเรียนหญิงให้ออกมาพูดคุยถึงการตัดสินใจของพวกผู้ใหญ่ที่ได้มัดมือชกให้พวกเธอต้องอาศัยอยู่ร่วมกับเหล่าชายหนุ่มหลังจากนี้โดยไม่มีการถามความคิดเห็นของพวกเธอเลยสักคำจากนั้นกลุ่มเด็กสาวก็ได้เริ่มต่อต้านด้วยการประท้วงเพื่อให้พวกเธอได้มีสิทธิ์ในการโหวตออกเสียงซึ่งพ่อแม่ของแอบบี้ก็อยากให้ลูกสาวที่เป็นประธานนักเรียนช่วยกันหยุดเพื่อนๆเอาไว้แต่ก็ดูเหมือนแอบบี้ที่แบกรับความกดดันมาโดยตลอดก็ได้ใช้โอกาสนี้กล่าวปฏิเสธคำขอจากพ่อแม่เป็นครั้งแรกก่อนจะเดินเข้าไปประท้วงพร้อมกับกลุ่มเพื่อนสาวจังหวะเดียวกันแก๊ง DAR ก็ได้พาเหล่าเพื่อนๆเข้าไปกักตัวประท้วงอยู่ในหอพักของโรงเรียนด้วยข้อเสนอที่เหล่าเด็กสาวทุกคนจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะมีการตัดสินให้พวกเธอสามารถเข้าร่วมโหวตความเห็นชอบในครั้งนี้ได้ไม่นานบรรดาผู้ปกครองที่เตรียมมารับลูกสาวกลับบ้านหลังจบภาคเรียนก็ได้มาพบเจอกับสถานการณ์ชุลมุนนี้เข้าพวกเขาได้รับรู้ความจริงที่โรงเรียนจะเป็นสหในปีการศึกษาหน้าซึ่งมันก็ยิ่งสร้างคำถามและความกดดันมากมายครูใหญ่ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ยื่นเสนอให้แม่ของแอบบี้ที่เป็นหัวหน้าคณะกรรมการไปรอตอบคำถามรับหน้าผู้ปกครองที่ห้องประชุมของโรงเรียนส่วนครูใหญ่ก็จะเป็นคนเข้าไปพูดคุยเกลี้ยกล่อมเหล่าเด็กสาวด้วยตัวเองเธอได้ตัดสินใจบอกถึงปัญหาที่โรงเรียนกำลังประสบพบเจอและไม่มีทางเลือกมากนักให้กับเหล่าเด็กนักเรียนหญิงได้เข้าใจ แต่กลุ่มสาว DAR ก็ได้กล่าวขอร้องกับครูใหญ่ให้นักเรียนได้ลองมีโอกาสเลือกโหวตดูสักครั้ง ซึ่งไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร พวกเธอก็พร้อมที่จะยอมรับกับมันตามคะแนนโหวตที่ได้มา เพื่อสร้างความสบายใจของทั้งสองฝ่ายครูใหญ่ที่ไม่สามารถขัดใจกลุ่มเด็กสาวได้ จึงไม่ได้กล่าวห้ามแต่อย่างใด จากนั้นการลงคะแนนโหวตก็ได้ดำเนินต่อไป โดยการเขียนคะแนนในกระดาษโหวตที่กลุ่ม DAR ได้จัดเตรียมไว้ให้กับทุกคน ไม่นานครูใหญ่ก็ได้ลงมติ และนำผลประกาศคะแนนโหวตมาบอกกับเหล่าผู้ปกครองในห้องประชุม และผลที่ได้คือเสียงส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยที่จะให้โรงเรียนแห่งนี้เป็นสหศึกษา พร้อมกับนโยบายที่ต้องรับแกนนำนักเรียน ที่ในตอนนี้รับหน้าที่โดย OD ให้เป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการ เป็นตัวแทนให้กับเหล่านักเรียน ได้พูดคุยไปพร้อมกับผู้ใหญ่ เพื่อร่วมใจกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างเท่าเทียม ซึ่งเด็กสาวทุกคนก็ได้มอบเงินบริจาครวมกันจำนวน 3,000 เหรียญเป็นใบเบิกทางให้กลุ่มศิษย์เก่าได้เห็นความสำคัญของการดูแลรักษาโรงเรียน อันเป็นที่รักของพวกเขาเอาไว้ทำให้ในที่สุดโรงเรียนสตรีแห่งนี้ก็ถูกกอบกู้กลับมาได้ด้วยศักดิ์ศรีของตัวเอง จากการร่วมมือร่วมใจของทุกคน เด็กนักเรียนหญิงพากันแยกย้ายกลับบ้านได้อย่างสบายใจ ซึ่งทิงกาก็ได้แอบหนีแม่ออกมาเที่ยวเล่นกับแก๊งของสเน็กโมโมและทวิตตี้กลับบ้านกับพ่อแม่อย่างมีความสุขโอดีได้พบกับเวเลน่าอีกครั้งที่ได้แวะมาโรงเรียนพร้อมกับฟลอสเธอดูภาคภูมิใจในตัวของเพื่อนซี้เป็นอย่างมาก ซึ่งพวกเขาก็ได้วางแผนจะใช้ชีวิตต่อจากนี้ด้วยกันที่โรงเรียนสหแห่งหนึ่งในเมืองอื่น โอดีที่เห็นเช่นนั้นก็ได้กล่าวแซวความเคยเกลียดผู้ชายของเวเลนาในตอนนี้เวเลนาได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากสิ่งใหม่ๆที่ได้ลองทำสองเพื่อนรักกอดลากันอย่างมีความสุขก่อนที่จะแยกย้ายจากกันไป ซึ่งบทสรุปสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมดหลังจากที่สาวๆกลุ่ม DAR ได้เรียนจบและออกตามหาความฝันของตัวเอง นิตยสารมัวของเวเลนามีผู้หญิงให้ความสนใจอ่านกว่า1 ล้านคน โอดีได้เป็นสมาชิกวุฒิสภา และประกาศต่อต้านการผลิตบุหรี่ ทิงก้าได้เป็นดารา เธอได้ออกสัมภาษณ์รายการชื่อดังมากมาย ทวิตตี้กลายเป็นนักจิตวิทยาวัยรุ่นที่ได้ตีพิมพ์หนังสือของตัวเอง และมียอดขายเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนโมโม่ก็ได้เป็นนักวิจัย คิดค้นวิธีคุมกำเนิดให้กับผู้ชาย แอบบี้ติดคุกจากข้อหาบุกยึดธนาคาร หลังจากเธอได้เป็นหัวหน้าแกนนำนักกิจกรรมหัวรุนแรง โรงเรียนหญิงล้วนของพวกเธอ ยังคงได้รับการสนับสนุนต่อเนื่อง จวบจนทุกวันนี้ และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ